ก็บอกว่ากินแล้วห่อสิ
กินแล้วห่อ <laughs> กินแล้วห่อห่อไปฝากพี่นพด้วย
โอ้ ยจำเนื้อ รอหน่อยแก้วตาไม่มีเพื่อน
<laughs> อ้าว
ไป
<laughs> นี่แก้วตาได้ของไปฝากพี่นพด้วย
ขอบคุณอุ้มบุญด้วยที่ฝาก
ขอบคุณน้องอุ้มบุญด้วย ช่องอุ้มบุญนะคะ
ขอบคุณ FC อุ้มบุญ
แล้วก็ขอบคุณ FC น้องอุ้มบุญด้วยนะคะ
ที่จัด
<laughs>
ทั้งพุ่นก็ห้องทั้งพี่ก็ห้อง ไปหาพี่ไปหาพี่
อันนี้เอาไปให้พี่นพแน่หนูกินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วเอาไปให้พี่นพแน่ เฮ้ยบ่ห้องบ่ห้อง
เพิ่นว่าเพิ่นให้แม่แม่บอกเอาพี่มานำ
บ่ มาบ่ได้เนาะ
แม่ไม่เอาพี่มาด้วย
ปุ่น แม่ชาย <laughs> แม่ชายได้ยินเสียงลูกชายได้ยินเสียงแก้ว สุดก็ใส่ได้คุ้มอยู่เด้นี่
ไปตัดให้ขอบคุณชุดนะเจ้าของชุดนะ
ขอบคุณพี่ยุ้ยนะคะ เจ้าของชุดจ้า
กระท่อมน้อยกระท่อมน้อย
วายวายวาย ไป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 เย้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 
หาไฟนั่นหาไฟนั่น
หาป่าหรือหาแม่
หานมจากเต้า
หาป่าหรือหาแม่น่ะ เย้
เร็ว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 
พ่อเชาะเชาะเชาะ หนูไปหนูก็ได้ของมาฝากแม่กับพี่ด้วยนะ วายแลนหาเต่า วายแลนหาเต่าแม่ ป้าดขี่แย่ อุ้ยพอดอย ป้าดขี่แย่แถแลนหาเต่า พ่อ แลนหาเต่าเลย ว้าย <laughs>
แม่ ของฝากของฝาก
ของฝากจากบ้านพี่อุ้มบ
อ่อนุพี่ชาย
ญขอบคุณครับขอบคุณพี่อุ้มบุญด้วย Happy Birthday พี่อุ้มบุญ4 ขวบปีแล้วนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
เจ้าของมันด้วยโอ้ยเจ้าของแกด้วย
ขอบคุณ FC ช่องน้องอุ้มบุญด้วยนะคะขอบคุณ นาค่ายพ่ออูดด้วย ที่ให้น้องแก้วได้ไปทานอาหารอร่อยๆที่บ้านน้องอุ้มบุญ
น้องแก้วตาไปเจอนักเลงหมดแม่
<laughs> น้องแก้วตาไปเจอนักเลงคือน้องเพิ่ม <laughs> เอาไปฝากป้าเพชรด้วยว่ะ ฝากป้าด้วยเด้อ
ครับเดี๋ยวเอาไปฝากอยู่ข้างหลัง
ป้าดูแลน้องแก้วนะ ป้าไปหาป้าเพชรป้า วันนี้ให้พี่นพอยู่กับแม่ฉายวันนี้แม่ฉายเลี้ยงพี่นพเด้อ วันนี้แม่ฉายเลี้ยงพี่นพป้าเพชรเลี้ยงน้องแก้วสลับคู่ สลับกันเลี้ยงค่ะ
มันตัวนอนแล้วเนี่ย เป็นอะไร
ไปหาพ่อดอยเด้อพ่อ
ฮะ มีอะไร มี
ไปเอาหญ้าด้วยไม่ใช่บอกหญ้ามาไหม
อ๋อ ไปหาป้า
ป้อมหญ้ามาไหม
ป้อมเอาหญ้าก่อนค่อยไปได้ไหมนาง เอาหญ้าก่อน เอารถไถไปลากเอาเพราะว่าน้ามีงานไปที่บ้าน งานด่วน
พ่อหอบชุดไปแม่ด้วยว่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอากันเลยนะ
มันจะลืม หมาเขาจะเอา วันนี้ได้ไปฝากป้าด้วย
เก่งแต่ว่า เก่งแต่ว่าเปิดออกงานคนเดียวได้แล้ว
ลอดใต้ถุนไม่ได้แล้วนะ มันชนหลังนะพ่อ
เจอยางก่อนเจอยางก่อน
ฮะ
เดี๋ยวไปก่อน
มันชนหลังไหน
เขาก็ค่อยๆลุกไปเอาเนาะ คนเก่งคนเก่ง
ลอดใต้ถุนอ่ะอ่ะ
เบาๆเด้อเบาๆโดนเหลี่ยมไม่โดนเบาๆเบาๆ
เอาเอามาที่แคบเอา
เบาๆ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 นี่แหละจะได้รู้วันหน้าไม่ต้องมุด
เอาได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
เบาๆนี่เอากล้วยมาให้พอขึ้น
เวลาหนูวิ่งทำไมหนูช่อง เวลา เอากล้วยมาด้วย เวลาหนูวิ่งหนูชอบมุดบ้านอ่ะเดี๋ยวนี้มุดไม่ได้แล้วเด้อ เอามาเร็วเอากล้วยมาให้ป้าเร็ว
ป้า
มานี่มานี่มานี่
จะเล่นบ่อน้ำ
มานี่มานี่มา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 
มานี่แล้วมานี่มา
มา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 หาป้านี่ได้กล้วยมาให้ป้าด้วยเร็ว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 
เอานี่เอานี่ เร็ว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 
เร็วเร็วเอากล้วยหากล้วยมาฝากป้าด้วยนะโอ้ยติดโซ่ติดโซ่ <laughs> ติดโซ่ เก่ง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  โอ้เก่งเก่งวันนี้เก่งจังเลยออกงานตัวเดียวได้ ไปเจอน้องเพิ่มชน 2-3 ทีน่ะ อู้เพิ่มอ่ะดื้อจริงๆเลยเพิ่มอ่ะ เนี่ยเอากล้วยมาฝากป้าเพชรแล้วนะคะ เอ๊ะจะร้องทำไมอยู่ ก็มาบ้านตัวเองแล้วเนาะ
เนี่ยเอาเลย เอออย่ามา เอารถไถไปเอาลูก เดี๋ยวพ่อจะเอารถไปเอา อะไรลูกอะไรหมดแล้วหมดแล้วเอามาแบ่งที่หมดแล้ว
<laughs> ไม่เหลือไว้ให้หนูบ้างเหรอจะถาม <laughs> เอาให้ป้ากินหมดเลยเหรอไม่เหลือไว้ให้หนูบ้างเหรอ <laughs> พ่อรุนไม่เหลือไว้มั่งเหรอพ่อรุน <laughs> ล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋าหา
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
<laughs> กินท้องป่องแล้วนี่ กินท้องป่องแล้ว
พ่อหมอจะไปบ้านลูก อะไรไปเอาก็ได้ลูกที่บ้าน
กินท้องป่องแล้วเด้อ โอ้ยป้าเพชร
ไปท้ายๆก็ได้ดอกให้มันสั่นเราจะค่อยเอาลงหน่อย
กินท้องป่องแล้ว แย่งหญ้าป้าเพชรกินนะนี่ แย่งหญ้าป้าเพชรกิน สำหรับวันนี้แม่ต้อยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Kaewta Family ด้วยนะคะ ฝากดู TikTok ช่อง Kaewta Family ด้วยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า